เราจะทำอ่อมหมูนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงไปแล้วนะคะ เครื่องแกงของเรา พริกแกงของเรานะคะ ก็มีหอม กระเทียม พริกไทย ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ อันนี้คือหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ก็จะหอมมาก ตอนนี้หอมเครื่องพริกแกงนะคะ ที่เราตำๆ นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาทำอ่อมหมูกินด้วยกันนะคะ เช้านี้ จ้ะ หมูสุกแล้วนะจ๊ะ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินไหม เดี๋ยวเรามาใส่ผักด้วยกัน เพิ่มความอร่อย ใส่ผัก อันนี้ผักกวางตุ้ง ใส่ไปเยอะๆ นี่นะคะ ใส่ไปเยอะๆ เสร็จแล้วค่ะ อ่อมหมูของเรา หน้าตาน่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามากินกับข้าวสวยด้วยกันค่ะ